นี่เป็นหน้าปกเอาชีวิตรอดหก
กราบสวัสดีเฮ้ยเพิ่งกราบกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมเอ็กซ์ชิคชัยเล่นสมองนะครับตอนนี้ก็มาเล่นแบบที่ชื่อว่า แบบอะไรไม่รู้นะ เพื่อชวนเล่นนะ
มาพร้อมแล้วไอชิ
ทุกคนสวัสดีกันหน่อยดิ
ไอชิเออสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เราก็เกมข้างหลัง
วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง
อะไร
แป้งซีบีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอชีเกม
บิ๊กแบงห้อง
ไม่ใช่ชื่อชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ชีเกมอะไรอะไร
ชื่อช่อง Shi Game ชา
ชื่อช่องชื่ออะไรนะ
Shi Game Challenge สอง
อาชีเกมสอง
หา Shi Game Shi Game Challenge สอง
Shi Game Challenge สองยินดีต้อนรับนะ
มั้ง
Channel
คะท่านผู้ชมสู่ Shi Game Challenge สอง ไปสคริปต์เราจะมาเล่นเกม หกสิบ วินาทีกับนิวเคลียร์กันนะครับ พวกเราจะมาเล่นการเอาชีวิตรอดมาดูกันว่าพวกเราจะไปถึงเท่าไหร่
พูดเหมือนมันเป็นช่องของมึงเลยอะ
อะไรเนี่ยวะ
We interrupt this program.
ขนาดในการทำยูทูบ
This is a national emergency.
สามบอก
แม่
Important
อยากเป็นสตรีม
ง
instructions will follow.
พอดีอยากเป็นเกมเมอร์เลยเลยเลยฝึกฝึกไว้ก่อน
จะกินกูไล
แล้วแล้วจะทำได้ดีด้วยนะพูดอย่างกับเป็นช่องตัวเอง
แต่บอกนะกูไล แต่กูไลฟ์สดได้นะ สามารถไลฟ์สดได้
อย่าไรขอร้อง
The following message is transmitted at the request of the United States government.
ว้าวอะไรวะเนี่ยแบบหาอะไรวะ ยำยำอะไรวะ
Not a test.
นี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันนะ
A nuclear attack was commenced against the United States.
ครับ
Fifty nuclear bombs have detonated in
มา แล้ว
อะไรเล่นยังไง
เมื่อกี้กินกินกินก่อนใครใครบ้าง
เก็บเสร็จแล้วไปไหน ไอ้กูลืมกูลืมปิดเสียง
เฮ้ยใส่บังไอ้ตรงไอ้ตรงเครื่องหมายอ่ะ
เอากูไปแล้ว คลิปคลิปกูคลิป คลิปกูเกือบเมื่อกี้นี่คลิปกูเกือบติดลิขสิทธิ์แล้วอ่ะ เพราะเพลง
ทำไมวะ
เพลงเพลงกูกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์กูรีบกูรีบปิดก่อนเลย เหี้ยถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์กูขึ้นมา
ไปเก็บของไปเก็บของเร็ว
ไปไปทุกคนกลับกลับกลับเข้าเข้าเข้า
เข้าไหน
วิ่งเข้าบังเกอร์ ติดติดติด
ทันไหมนะ
โอ้ยพี่โมลิ อุ้ยเดินอีกก้าวเดียวก็จะไปถึงแล้ว
โอ้
ไม่ไอชี้ทำไอชี้ทำ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
กดตรงไหนอ่ะ กดเริ่มใหม่ยังไง
โอ้และเริ่มใหม่
มึงไม่ดูไหมล่ะ
กดเริ่มใหม่ยังไง
ดูแล้วดูแล้วแต่มันติดตู้นิดนึงอะโอเคครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเดี๋ยวไปเริ่มใหม่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงครับครับ อ่านี่คือรอบใหม่นะคะทุกคนตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากมีคนตายนะ
มีคนตายหาครับ ตายหาชื่อว่าไอ้กันพิดาครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง
กูเลิกพูดดิอันนี้กูไม่ได้ถ่ายใหม่กูแค่ตัดนะเนี่ยกูแค่ตัดเอง
โอเค มาดูกันเลยนะครับโอเคเลิกโฆษณาไปไปดูไป
โฆษณาหาอะไรวะ
เกมนี้มันจะเป็นเกมในการหนีนิวเคลียร์หกสิบวินะครับ
เก็บของให้หมดเก็บเก็บขนมปังอร่อยแน่ๆเก็บ
มันใช้หมด ขวานใครเห็นขวานบอก เก็บเก็บขวาน สบู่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 โอเคเก็บสบู่สบู่
พุ่งมาล่ะ เอาแผนที่ไปด้วย
ไปหมดเอาไปให้หมด เดี๋ยวขนอาหารไป
อาหารอยู่กับเราเต็มเลย
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาไปใส่เอา
เอาไปใส่อะไร
เอาไปใส่ด้านหน้า
ตรงไหน อ๋อเข้าใจละ
ไม่ได้หมดเอาไปไม่ได้
เร็วเร็ว
เข้ามา เอา
วอเวียด
ปัญหาก็ที่แรกมันเอาอย่าง
เกือบไหม
ไป
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
อ่าค่ะค่ะ
ขาดไม่ไหวเลย ขาดแต่เด็ก
พอดีไปหยิบของที่ล้ำค่ามาทุกคน คลิปนี้จะมี jump scare สักดีหนึ่งนะครับ
ใช่
ครับ jump scare นะครับ
กูอยาก กูกูว่าจะเอาหน้าปกไอ้ไอ้หน้าแฮมทาโร่ดีไหมวะ
อืม
เอาจริงดิ
พออีใครนอนไปเลย
พวกมึงเก็บกับดักหนูมากี่อันเดียว มึงดูกูเก็บอาหารเก็บน้ำเก็บขวาน เก็บวิทยุพวกมึง เก็บกับดักหนูกูเก็บสบู่สามอัน
ไอ้วันไอ้วันที่เราสัมผัสเกลือ เนี่ย
บอกคำเดียวว่ากูแบกหลังหัก
เล่นคอมแม่งเลยกด
เกิดดีไงมันมาอยู่
เพื่อน พอกดเล่นคอมไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
คิดว่ามันกินเขาอีที่นวลนะ
ทุกคนแล้วพอกดเล่นคอมอ่ะทำไงอ่ะ
อืม
หาเผื่อกดเล่นคอม
กินก็กินจนดีดกินให้เขา
กดเพิ่กดตรงคอมแล้วมันก็เอากดออกยังไง
กินน่ะตั้งดีให้เข้ามาน่ะของ
เอาเนี่ย
เอานะไม่ให้ปวด
สมควรกินให้หมดก็ไม่กินให้หมด
ปวดสีเอาเอา
อ๋อ เออ
มันดีดอยู่
มือมือ กูไม่ได้อาหารแอกาดู
ปวดอะไรอีก
อืม เออ
ปวดอะไร
อืมอืม
ติดทำไมยังไม่ยังไม่
ก็เปิดไม่ได้เนี่ย
จริงๆเดี๋ยวอ่ะ
ทำไมมันจะเปิดไหม
เปิดเดี๋ยวเปิด
เอาไอ้อ่างเอาไอ้อ่างปล่อยไปได้ไหมวะ
อาหารโคตรเยอะอืม
มันด่ามันกัดตัวเมียอีก
ดูทอยอีต้องแบบนั้นกัน
สำหรับวันแรกเนาะ
ไอ้ไอ้วันนี้ดูท่อ
ไอ้ห้องนี้เราไม่เห็นไอ้ห้องนี้เรา
ไอ้เหี้ยของไอ้เหี้ยอันนี้มันของอาดาทิทิพย์นี่หว่าขวานเนี่ยชัด
กัดไตนาเหลียงตัวเอง
ขวานอาดาทิทิพย์ เออมันขวานอาดาทิทิพย์มันมาจากไหนอ่ะมันไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
กัดกัดไตนาเหลียง
มึง
มีมือปิดปิด
ตัวผู้ มีกัดตัวเมีย
ไปปิด
มันไม่เกี่ยงแท้มันกัด
ปิดอะไร
ปิดร้อยปิด
อะ เชี่ย
ลูก
นี่นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า
มันจะกินตัวนี้มีอะไรนะ
ไอ้ท่อนี้ไม่เห็นอะไอ้ท่อนี้มองไม่เห็นภาพไม่โหลด
ยังไม่มี
ทำไมไฟมันชอบดับอ่ะ
โหวตหน่อยโหวตหน่อย
ปวดอะไร
ถ้ามึงอยากแบบทำ
ทำไมได้ยินเสียงปิง
ทำ
ข้อนี้มีอะไรไหม ไอเนี้ยไอเนี้ยเปิดท่อได้ยัง
ยังเอ้า
อันนี้เช็คไม่ได้ นี่ไง
เรา
ไอวอลวิทไอวอลวิทหน้าแฮมทาโร่ ทำอะไร อันนี้ไอเล็ก
เรียบร้อย
หน้าขาว เห็นชื่อภาษาไทยไม่เกี่ยวนะคือผมตั้งชื่อภาษาไทยนะทุกคนที่คุณเห็นชื่อภาษาไทยก็คือผมตั้งชื่อภาษาไทยนะครับ ผมตั้งชื่อภาษาไทยให้มันดูดีกว่าเดิมไหม จะได้อ่านออก ถ้าอยากให้คนมาเห็นแล้วกันนะเดี๋ยวจะโดนละอืม เออเดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยกดดีมั้ยไม่กดดีวะ
มองไม่เห็นนะไอเนี้ยมองไม่เห็นเลย
อันตราย เออมันอันตรายในการใช้เออ
สร้างเสร็จแล้ว
ทำไมเมื่อกี้มันลดรัวจังวะ
ช่วยด้วยนะมองไม่เห็นอะ
เราเรา
ไม่มีไม่มีไม่มี
บวกอะไรวะเนี่ย แม่งอะไรวะ มันเล่นยังไงวะเนี่ยมัน
แล้วอีกท่อนึงล่ะไม่ไม่เปิดเลยใช่ไหม
ให้เปิดอะไร
ปิดไปเลยปิดไปเลย อ้อมระบายระบายไว้ก่อน
โอ้ตรงน้ำอยู่ตรงนู้นโอเคตรงนี้อาหาร มืด
แยกคนละทางแยกคนละทาง
อะไรอ่ะ อีเวนต์ใหม่หอยทากอีเวนต์ใหม่
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่กด ยังยังลบ กดสีแดงกดสีแดง
กูไปกดสีเขียวอ่ะ
เอ้า มันมันมันจะไปเยี่ยมอาหารเราหมดเลย ไม่เชื่อสองสองเสียงต่อหนึ่ง
คือ
ไม่เชื่อ
โอเคเอาเราเข้าใจแล้วว่าให้กดอะไรนะก็บอกเราแล้วกัน
แล้วสรุปเองเช็คท่อนี้นะโอเคไหมอเล็ก
กูตัวไม่มีประโยชน์
อเล็กเองเช็คท่อนี้เดี๋ยวเราเช็คท่อนี้เอง
กูไม่มีตัวมีประโยชน์เลย
ไอ้ที่เอาเอา
ไปทุกคนนอนก่อนไหมนอนก่อนไหม
ฮะ เอาตรงไหน
เฮ้ยอ่ะ
ทุกคนเอาขวานมาจากไหนอะ
ก็ไปหยิบไว้
อยู่ตรงอยู่ตรงไหนขวานน่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
มานี่
อ๋ออันที่เราเลือก
เดี๋ยวขอทำความสะอาดแป๊บนึงนะทุกคน
ทำไมทำไมหอยทากมันมา
ก็ก็เราไปปฏิเสธ
ใช่ถ้าถ้าเรากดเรากดเกียร์มันก็มาอยู่ดี กดสีเขียวมันก็มาอยู่ดี เฟิร์สเอดไม่มีด้วยดำก็ไม่มี
อันนี้ล่ะ
มองเห็นไหมนั่นน่ะ
ไหม มองไม่เห็นมองไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยคนมามา
ฟุก
ยกไป
ชุลมุน
ทุกคนออกไปหาของกันนะ
อันเดี๋ยวค่อยออกไปอาบน้ำก่อนไหมอาบน้ำก่อนดีไหม
อย่าพึ่ง อันนี้ทุกคนหิวน้ำน้ำกินน้ำกัน
ดูยังไงว่าหิวอะไรอ่ะ อ๋อ รู้ละ
หมดให้หน่อยหมดให้หน่อย
โอ้ด้วย
เขียวคนสีเขียวให้หน่อย
ทำไมต้องโหวตอ่ะนาย
ไม่เอา
อืมกินน้ำไปเราไปหาของกัน
จะแล้วมันจะมันทำไมออกไปไงออกได้ไง
ทุกคน ตอนนี้ เราอิ่มน้ำแล้วเราง่วงนอนเราง่วงนอนเราขอนอนก่อนนะ
แล้วก็ง่วงนอน
ใครใครจะใครจะเข้า
อันนี้อะไรทุกคนมันขึ้นอย่างเงี้ย
ใครจะเข้าร่วมไหม
แค่ก็กดสีเขียวเอ้ยไม่เอาอะไรกดสีแดงกดสีแดง ถ้านายอยากเอาไปออกสำรวจกับไอ้ชี้มึงไอ้กับไอ้อะไรเข้าไป แต่เราขอนอนก่อนละ
จะนอนนอนยังไงอะ
กดนอนเลย
กดนอนไม่ได้
อ้าวราชาหนูอ่ะ
กดนอนไม่ได้
อ้าว ทุกคนนอนนอนตั้งสติ ตั้งสตินอนทุกคนนอน
ปฏิเสธเนาะปฏิเสธเนาะเพราะยังไงแล้ว
เออปฏิเสธปฏิเสธ
มันนอนไม่ได้
ลูกแกหนึ่งตัวลูกแกสองตัวลูกแกสามตัว
ถ้าสติเราจะน้อยครับ
เป็น
ปฏิเสธ
สติเราน้อย
บรรยากาศแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไอ้พี่จ้างไอ้ พูดถูกอ่ะ
มันนอนไม่ได้พี่อย่าบาดิ
ปฏิเสธ
มันบอกก็บอกมันนอนไม่ได้หรอ
เนี่ยเนี่ยหมด
หลอดไหมล่ะ หลอดไหม
นั่นน่ะ ฮะเกิดอะไรขึ้น
ไม่น้อยไม่น้อย
อืม
มันนอนไม่ได้อะกูจะตายเพราะนอนไม่นอนนี่แหละ ไม่นอน
ไอ้ไอ้พวกนี้พวกนี้หน่อยนิ้ว
ไม่นอนมันเป็นอะไรไหมอะ
ภาพหลอนตายวะ
หืม
เฮ้ยนี่นี่ไม่มามุมยังไม่เข้าไป
อะไรนะ
หิวเหมือนกันหิวเหมือนกันฮะ
อืม
ไอ้วิ่งออกออกไปหากับเราไหม
เติมก่อนนะเนี่ยเออ
เราไม่อยากออกไปอ่ะ
แล้วไอ้เชี่ยนี่ล่ะ ว้าว
เข้าเข้ารวมไหม
ไม่
เฮ้ย
เราจะไปคนเดียวแล้วกัน
เฮ้ยหนูหนูหนู
ทำไมกูกลายเป็นไม้เนี่ย
หนูก็มีแมงมุมเข้ามาแมงมุมก็มาหนูก็มีแมงมุมก็มา ข้าจะไม่ยอมท่านอีกต่อไป
ทำไมทำไมกูกลายเป็นไม้อ่ะ
เอ็งก็ไปหยิบขวานอีกรอบ
ไม่มีใครไป
ศึกหนูปะทะหนูตอนนี้ศึกหนูปะทะหนู
เราไปคนเดียวก็ได้ เพราะไม่มีใครไปกับเราใช่ไหมเราไปคนเดียว
เดียว
แมงมุมอยู่ใกล้ขนาดนี้วางกับดักเลยไหม
เฮ้ยเราต้องวางสเปรย์เหรอ วางสเปรย์บอดี้สเปรย์
วางเลยไหม
บอกว่าสเปรย์ เพราะว่าสเปรย์ฉีดฉีดโอ้คนที่เลือกฉีด
ฮะ
ต้องเป็นสเปรย์ฉีดยุงไม่ ไม่ใช่เป็นกับดักหนู
เอ้ย ไม่มีหนอนยักษ์บุกลังพวกกู
แมงมุม
เชี่ยนอนตัวเท่าควายเลย
แมงมุมช่วยด้วยแมงมุมไล่กู
บอกแล้วให้ออกมากับเรา
แมงมุม
รอบนี้มึงเอาเก็บทุกอย่างในบ้านที่มีโอเคไหม
แมงมุมไอเล็กทำไงอเล็กมาหาเราหน่อยอเล็กมาอยู่กับเราหน่อยดิ
ออกไปหาของอยู่
กูจะตาย มันออกไปยังไงวะอยากรู้อ่ะ
เอ๋อมันไม่กดจอยกู
มีอาหารวางไว้
คิดมา
พ่อแม่ไปขนตลาดปุ๊บก็
ไอชีมีอาหารวางไว้ในบ้านอ่ะ
พากัน เออ โวยต้นไม้กันนั้นวันไหวเลยนะ
ฮะ
ดูดิ
มึงอะ
อาหารวางไว้อยู่อะ
อ่ามันอยู่ อ้าว
นะ
มืดตึ๊บตือ เล็กมาหาเราหน่อยเราจะตายเพราะแมงมุมเนี่ย
ไม่ไหนหรอก
อเล็กอยู่ไหน
ไอ้ชี้เมเทไว้ให้เราเด้อ
ไออาเล็ก
เข้าไฟ
บอยชี้เทไว้ให้แล้ว
ชาร์จไฟอยู่เว้ย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านหลังนี่ไง
อยู่ไหนอะเล็กอะ
หลัง ใช่ด้านหลังด้านหลังนี่ค่ะลงไว้
มันมี
เออ
อเล็กมันมีแมงมุมนะตรงนั้นอะ
ไปกินเขาวกินนี่เมื่อกินเกลือคนหนุ่มคนหนุ่มกินเกลือ
เอาไหมเอาหมาไหม
เอาเอาเขาจะเป็นเลย
หมกเกลือไอไปถั่วไป
เอาพวกเราไม่มองอะไรไม่เห็นเลยอยู่ไหน
ฮะ เออตัวอย่าง
ไม่ตายวะ
เอา
ก็กูเนี่ยตาย ทำไมหรอมีปัญหาหรอ
นั้นทุกคนตายหมดแล้วอเล็กนะคือเขาอะ
ก็กูตายไงมีปัญหาเหรอ
สามารถใช้แบนเดดได้ไหมถามหน่อย
มันไม่มี
อืม
เอ๊ะต้องออกไปค้นแบนเดดมาชุบชีวิตพวกตูใช่ไหม
มันจุบเพื่อนไม่ได้
งั้นเองก็เริ่มใหม่
อืม
แต่ตอน
ไอ้อเล็กเริ่มใหม่และเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเอาทุกอย่างในบ้านไปสเปรย์ให้ถูกอันด้วย
ไอ้โวลิทำไมมึงไม่ ไปตอนแมงมุมมันทำไมมึงปีฉีด
มึงดูสเปรย์ฉีดยุงเลย
อ่ะ
ก็ขอแค่แค่นี้นะครับก็สำหรับครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ